ค่ะ ก็เลยแบบขี้เกียจแล้วก็เลยแบบ นอนรู้สึกเหมือนไอ้นี่ด้วยเป็นภูมิแพ้ ไปเลยไปเลย ไป คุณแม่ลีโอช่วยขายกาแฟให้แพรรี่ด้วยนะเนี่ยวันนี้จะส่งกาแฟกับวิซีให้แม่แล้วก็ให้ไฮนาเก้น จะส่งวิซีให้ไฮนาเก้นกิน นางจะได้สวยๆ เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ไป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  แม่อ่านทิปภูมิแพ้ลีโอไม่ใช่ค่ะช่วยกันนะคะพี่ลีโออยากได้มอลลี่ <laughs> เก่งมากไฮนาเก้น ไฮนาเก้นน้องพี่ไปเลยไปเลยอ่ะถ้าได้20ออเดอร์เดี๋ยวให้มอลลี่ลีโอจริงเดี๋ยวให้จริงอ่ะ ให้จริงแต่ตอนนี้มีคนไปสั่งแล้วนะ มีคนไปสั่งแล้วกดเลยกดถ้าไม่ทานกาแฟก็แนะนำเป็นวิซีกูต้าได้เลยนะคะวิซีกูต้าได้เลยสนใจวิซีขอบคุณค่ะเห็นแล้วนะเห็นแชทเด้งไปแล้วนะคะขอบคุณที่บ้านฟ้าเห็นเรียบร้อยแล้วเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นเรียบร้อยแล้วรับกาแฟสูตรภูมิคุ้มกัน1กล่องค่ะพี่จ๋ากาแฟให้ตัวนี้เหรอเขาอยากได้ตัวไหนให้หมดเลย ให้หมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันไปซื้อใหม่ แต่ตัวนี้หายากอยู่นะตัวนี้ดิฉันชอบมากเลยสวยมากอันนี้มันเป็นโค้กครบรอบกี่ปีไม่รู้ สวยเนาะตัวนี้สวยเนาะ สีแดงสวยเนาะตัวโค้กน่ารักมากเลย แล้วก็มีตัวมอลลี่ด้วยนะนี่ตัวมอลลี่เอ้ยไม่ใช่ตัวอะไรนะเขาเรียกตัวอะไรวะเดี๋ยวมอลลี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ อะไรวะเขาเรียกตัวอะไรวะตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยว เขาเรียกตัวอะไรวะ บานาน่าที่มันชอบร้องมาบานาน่า เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะมินเนี่ยนมินเนี่ยน <laughs> มินเนี่ยนมินเนี่ยน มินเนี่ยนมินเนี่ยนตัวนี้มินเนี่ยนน่ารักนะ สีเหลืองค่ะตัวนี้เป็นมินเนี่ยนค่ะน่ารักไหมน่ารักเนาะ มินเนี่ยนน่ารักนะ อีกตัว อยู่ไหนอะไม่มีที่วางอยู่บนโต๊ะมี2ตัว มันไม่มีที่วางแล้วทุกคนเต็มไปหมดขนาดตัวลาบูบูที่พี่หมออ้ำให้มาดิฉันยังไม่ได้แกะเลยทักบ้านเขียวแล้วค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้ดูแลนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดิฉันดูแอดมินให้นะคะแอดมินไม่รับใช่ไหม แป๊บนึงนะคะ อ่ะขอ20ออเดอร์ขอ20ออเดอร์เท่านั้นขอ20ออเดอร์เท่านั้นค่ะไปขอแค่20บ้านไป ขอแค่20บ้านนะคะปักหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะอุดหนุนกาแฟหน่อยทักบ้านเขียวเลยค่ะตามที่ปักหมุดเลยตามที่ปักหมุดอยู่หน้าจอเลยนะคะขอบคุณนะคะกาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่ขาเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากกาแฟดิฉันช่วย3ด้านเลยเพราะว่ามี3สูตรในกล่องเดียวสูตรละ5ซอง1กล่องมี15ซองนะคะ3สูตรสูตรแรกมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่2มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็โคเอนไซม์ Q10 ดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพใครเริ่มอายุเยอะภูมิคุ้มกันเริ่มไม่ดีเป็นหวัดเป็นไข้ง่ายป่วยง่ายนะคะต้องทานสูตรที่3มีส่วนของผสมของลูทีนและใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาจอประสาทตาแล้วก็สมองบำรุงสมองนะคะไม่ใช่บานาน่าแล้ว นั่นแหละอ่ะไป ไปทุกคนไปทุกคนไปไปไป สนใจง่ายๆเลยสนใจง่ายๆแล้วแฟนตื่นแล้วแฟนส่งสติ๊กเกอร์มาแล้ว กวนแล้วเนี่ยส่งมาแล้วส่งมาเยอะเลยเนี่ย ส่งมาแล้วตื่นแล้ว เนี่ย รายงานตัวแล้ว <laughs> อันนี้ส่งมานี่กวนนะเนี่ยส่งแบบเนี้ยทุกคนดูส่งมาแล้ว หลับลึกหลับไหล ไม่สนใจใครเลยไม่สนใจแฟนไม่สนใจใคร <laughs> ดราม่าก่อนนิดหนึ่ง499นะคะ499นะคะทุกคนไปขอ20ออเดอร์ขอ20ออเดอร์ถ้าได้20ออเดอร์ก็คือให้เลย ไปเลยอ่ะพี่ลำไพเห็นแล้วพี่ลำไพทักไปแล้วขอบคุณค่ะ ไปพี่ลำไพทักไปแล้วขอบคุณค่ะสั่งไปทางไลน์แล้วพี่ลำไพเห็นแชทแล้วนะคะเดี๋ยวหนูให้แอดมินตอบนะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้สั่งอยากสั่งนะคะช่วยอุดหนุนหนูหน่อยขอคนละ1ออเดอร์ก็ได้นะคะเดี๋ยวปักหมุดให้ทักไปบ้านหลังคาสีเขียวได้เลย ทักไปบ้านหลังคาสีเขียวได้เลยนี่หนูปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ920ท่านช่วยอุดหนุนหนูหน่อยกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆดูแล3ด้านใน1เดียวนะคะน่ารักคาริโอดูแล3ด้านใน1เดียวเลยนะคะกาแฟ1กล่องดูแลถึง3ด้านให้เยอะมากแล้วก็ใส่แต่ตัวสารสกัดที่ดีกับสุขภาพเป็นกาแฟเพื่อการบำรุงสุขภาพนะคะพี่โอไม่ค่อยจะตื่นอันนี้จริงค่ะอยู่บ้านยายก็เหมือนกัน เขาบอกว่าถึงจะหลับลึกแต่ไม่เคยลืมแฟนนะครับ <laughs> ผู้ชายปากหวานน่ากลัว ผู้ชายปากหวานน่ากลัว เดี๋ยว ส่งตาเหลือกไปก่อนส่งตาเหลือกไปก่อน อยู่บ้านหรือเปล่าหรืออยู่ไหนรายงานตัวมาเลยนะ กูต้าขายยังไงอะกูต้า499นะพี่กูต้า499นะคะกูต้า499นะคะพี่ขา อาจจะกูต้ามี30ซองนะคะเป็นวิตซีกูต้านะคะอันนี้จะช่วยเรื่องงานผิวแล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกัน นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เดี๋ยวปักหมุดให้ สั่งที่เดียวกันเลยนะคะแล้วมีโปรด้วยวิตซี1กูต้ากาแฟ1วิตซี1นะคะ899เท่านั้นเองวิตซีได้วิตซี1ถุงแล้วก็กาแฟ1กล่องอันนี้เป็นสูตรเป็นโปรคู่กันนะคะสั่งได้นะคะของดิฉันเองค่ะใช่ของดิฉันเองรับประกันคุณภาพเลยนะคะรับประกันคุณภาพเลยรับประกันคุณภาพเลยนะคะ ไปเลยนะคะไปเลยนะคะ มีคนทักไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคนทักไปแล้วขอบคุณค่ะ ทักเลยนะคะหนูปักหมุดให้แล้วพี่เข้าไปอุดหนุนกาแฟหน่อยอยากสั่งทักแล้วไม่ตอบเลยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินตอบนะคะกราบขอบพระคุณนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งวีนนะคะให้แม่ค้าวีนคนเดียวพอ <laughs> ไม่อนุญาตให้ลูกค้าวีนนะคะเพราะว่าแม่ค้าวีนได้คนเดียวค่ะขอบคุณค่ะ เออเออเออ เออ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  แฟนตื่นละเออเออเออ <laughs> เท่เหลือเกินเนาะ วิซีทานได้นะคะเด็กทานได้นะคะ วิซีทานได้ค่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้ นี่ เข้าไปสั่งได้เลยเข้าไปสั่งได้เลยนะคะรบกวนนิดนึงนะพี่ขารบกวนนิดนึง รบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึงนะคะรบกวนนิดนึง ไปค่ะ อยากเปิดมากแต่ตะกร้ามันบินค่ะพี่เดี๋ยวรอตะกร้ามันกลับมาก่อนนะคะแต่สั่งได้ง่ายเหมือนกันคือหนูปักหมุดแล้วพี่เข้าไปสั่งได้เลยไม่ว่าพี่จะสั่งวิซีหรือพี่จะสั่งกาแฟวิซีก็ขายดีมากๆนะคะขายดีพอๆกับกาแฟเลยอยากให้อุดหนุนกันแต่ถ้าวิซีมี30ซองนะคะ2ถุงทานวันละกี่ซองคะวิซีเบิ้ล2ซองก็ได้นะคะดิฉันทานวันละ4ซอง เนี่ยตอนบ่ายๆอย่างเงี้ย2ตอนกลางคืนก่อนนอนอีก2อันนี้สำหรับคนต้องการบูสต์ผิวหรือว่าอะไรนะคะไม่มีสารอันตรายนะคะไม่ต้องกลัวนะคะพวกวิซีพวกวิตามินเนี่ยถ้าแบบ ทานเข้าไปแล้วร่างกายมันดูดซึมมันนอกเหนือจากการใช้งานมันก็จะถูกขับออกจากปัสสาวะนะคะตัวไหนผอมกินกาแฟเลยค่ะ ทานกาแฟเลยค่ะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่ใช่กาแฟที่กินแล้วผอมแต่เป็นกาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าให้พลังงานต่ำมากแถมดูแลสุขภาพด้วย no sugar ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมนะคะใช้ไฟเบอร์ครีม นะคะแทนครีมเทียมนะคะวันนี้ทานกับแฟนคนละซองวิซีรสชาติอร่อยขอบพระคุณค่ะเห็นป่ะบอกแล้ววิซีอร่อยมากเมื่อกี้พี่นั่นก็บอกว่ารสวิซีอร่อยมันจะอมเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยวๆหวานๆกินปิ่นผลไม้รวมค่ะวิซีอร่อยมากทานได้ง่ายด้วยนะคะ ทานง่ายด้วยทานง่ายด้วยบอกแค่นี้เลยทานง่ายรสชาติดี นะคะสนใจก็เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะสนใจเดี๋ยวปักหมุดให้ทักบ้านหลังคาสีเขียวเลยพี่เข้าไปทักบ้านหลังคาสีเขียวหน่อยนะคะเดี๋ยวปักหมุดให้ นี่กาแฟดูแลสุขภาพนะคะอยากให้ทุกคนได้ทานกัน ดูแลสุขภาพแต่ค่ะนะสุขภาพเป็นของที่มีราคาแพงที่สุดในชีวิตเรา เบิ้ลไปแล้วค่ะอย่างละ2ซองทานได้เนี่ยหนูก็ทานกาแฟ2ซอง ดิฉันก็ทานกาแฟ2ซองนะ วันนี้ทานสูตรที่1กับสูตรที่3สนใจทักบ้านเขียวที่ปักหมุดได้เลยค่ะ สนใจทักบ้านเขียวตามที่ปักหมุดได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋าทักบ้านเขียวตามที่ปักหมุดได้เลยอุดหนุนหน่อยคนละ1ออเดอร์ ถ้าครบ20บ้านเดี๋ยวให้มอลลี่ลีโอตัวหนึ่ง ไปเลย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 ทักเลยทักเลยทักเลย เบาหวานกินได้ค่ะไม่มีน้ำตาลค่ะไม่มีน้ำตาลเลย ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะ รสชาติดีมาก เป็นกาแฟของตัวเองที่ กูต้าราคาเท่าไหร่คะรวมส่งพี่บูไปทักแล้วขอบคุณค่ะ ได้กี่ออเดอร์แล้วคะหลายแล้วแต่ยังไม่ถึง20แต่ยังไม่ถึง20สนใจกาแฟขอบคุณค่ะลูกค้าเข้าไปสั่งอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ไป ลูกค้าเข้าไปสั่งอยู่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวดิฉันอาจจะลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะไม่มีไขมันทรานนะคะพี่ไม่มีไขมันทรานค่ะเดี๋ยวไปขอไปคุยกับแฟนแป๊บหนึ่ง นางตื่นละ เดี๋ยวอาบน้ำยัง เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งช่วยอุดหนุนหน่อยขอแค่20ออเดอร์นะคะทักบ้านเขียวเลย ทักบ้านเขียวเลยทักบ้านเขียวให้หนูหน่อยทักบ้านเขียวให้หนูหน่อย ตั้งหน้าตั้งตารอกาแฟอยากชิมได้รับกาแฟแล้วเมื่อวานรับประกันรสชาติหอมจริงๆค่ะติดใจ